สวัสดีค่ะ วีจาก Lucerna นะคะ จะมาเชื่อมท่อ พี วี ซี ให้ดูนะคะ โดย DeepStick ค่ะ อ่า เราจะเชื่อมแบบนี้เลย แล้วก็ทาแบบนี้เลยนะคะ DeepStick เห็นเป็นสองส่วนผสม แต่ว่าผสมง่ายนะคะ นี่วีผสมเตรียมไว้แล้ว น้ำยากับแป้ง แล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะ นี่กวนให้แบบ texture เนื้อประมาณนี้ ตักขึ้นมาแล้วไม่ย้อย แปลว่าโอเคแล้วค่ะ เห็นเขาสองส่วนผสมไม่ยากเลยจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากได้งานที่แบบทนแบบมากๆ มากๆ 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 ก็ DeepStick ได้เลยค่ะ วีรับรองว่าทนจริง นอกจากจะเอามาหักเล่นกันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ่าวีจะเชื่อมแบบนี้นะคะ อันนี้ คือเห็นวีทำอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาหน้างานจริงๆค่ะ ท่อมันจะอยู่แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการโป๊ไม่ยาก คือเห็นวีทำอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันลอยอยู่นะคะ เตรียมทิชชู่เปียกไว้นะคะ ไว้แต่ง วีจะพยายามเกลี่ยให้เขาบางนิดนึงนะคะ เห็นไหมวีทำไม่หนาเลยเนี่ย ตอนนี้วีใช้ทุกส่วนของร่างกายให้เป็นประโยชน์แล้วนะคะ ไม่หนานะคะ ดูเหมือนหนา แต่ว่าจริงๆเขาแบบ <laughs> เขาบางมากนะคะ แทบจะติดไปกับ ว้า เดี๋ยววีเอาไปวางแล้วก็อาจจะแต่งให้มันเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราดูผลลัพธ์กันนะคะ นี่ DeepStick ของเราแห้งแล้วนะคะ แข็งแรงมากนะคะ ออกแรงสุดฤทธิ์ ลองบิดดูนะคะ โอเค ไม่ขยับเขยื้อนเลย นี่ก็คือผลงาน DeepStick กับท่อ พี วี ซี นะคะ ที่ไม่ได้ขัดด้วย ถ้าใครอยากให้มันแน่นขึ้น ก็เอากระดาษทรายขัดปลายท่อที่เราจะติดก่อนก็ได้นะคะ รับรองว่ามันจะแน่นกว่านี้ ขนาดนี้แบบวีติดลอยๆนะคะ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลย ติดในพื้นผิวแบบมันๆอย่างนี้เลย แข็งแรงมากค่ะ ถ้าเกิดถามว่าถ้าบางกว่านี้จะแข็งแรงไหม วีว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะ เวลาเราใช้งานจริงมันก็แค่แบบ อาจจะมีแค่แรงดันน้ำหรือว่าท่อสั่น ก็ไม่ได้สั่นแรงขนาดนั้น หรือว่าแรงดันน้ำก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ สนใจ DeepStick คอมเมนต์ข้างล่างได้หรือว่าทักเพจได้เลยนะคะ ใน Shopee ใน Lazada ก็มีค่ะ